สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Battle Cat กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้ ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าผมเก็บตั๋วทองไว้หกตั๋วไว้มาเปิดตู้ UBERFEST นะครับผมซึ่งตู้มันก็มาแล้วเนาะ แหม่ เขาบอกตามตรงเลยนะครับว่า หวัง หวังในใจลึกๆอยู่เลยว่าอาจจะได้ อาจจะมีความหวังนะครับ ที่ผมจะได้กาโอ ผมอยากได้กาโอมาก จริงๆ แล้วก็ คาสลี the Sorcerer เนี่ยไอตัวเนี้ย ก็อยากได้ คือเอาง่ายๆนะ ตัวหน้าตู้ที่มัน showcase ตรงนี้เนี่ย อยากได้หมดเลยนะครับผมถ้าถ้าเป็นไปได้เนาะ หกตั๋วกับ rate เก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าได้ไหมหวังเนี่ยปาฏิหาริย์อะคิดว่ามันจะมีมันจะเกิดขึ้นไหม ผมเชื่อนะว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมในหกตัวนี้เนาะ อ่า มาภาวนากันนะครับผม ลุยกันเลยดีกว่าไหมครับท่านผู้ชมกับหกตัวนี้เนาะหวังว่าจะเห็น Uber สักตัวหนึ่งนะครับผม มา ตัวแรก ไป ไม่ได้ตึง ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ฆ่าซอมบี้ได้โคตรดีหนึ่งตัวเลย ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเช็คเลยดีกว่าถ้าจำไม่ผิดมึงฆ่าซอมบี้ได้ กูมั่นใจว่ามึงฆ่าซอมบี้ได้แน่นอนกูกูชัวร์อันนี้คือของชัวร์แน่นอน และไม่ใช่อะไรคือเก่งด้วยเห็นคนใช้บ่อยมากนะครับตัวนี้ เอาไม่ใช่ซอมบี้เดี๋ยวเอ้ยโย มึงไม่มึงไม่ได้ฆ่าซอมบี้เหรอ อ่า attack only ก็คือตีตี unit ที่เป็น tag alien กับ floating เท่านั้น เอาเหรอ destroyer ถ้าตีฐานจะตีแรงโคตรๆ area attack โอ้ย มึงฆ่าซอมบี้ไม่ใช่เหรอวะ กูกูจะหรือกูจะผิด เอ้ยแมน เอาไปก่อนแล้วกัน โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ผมก็ไม่มีแล้วเนี่ย อยากได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมาแม่งเลย เฮ้ย วันนี้โอเค วันนี้ happy happy แล้ว happy แล้วนะครับผม ตัวแรกกูก็ได้ Uber เลย กู happy มากตอนนี้ โอเค ขอเพิ่มอีกห้าตัวเนี่ย กูขอเพิ่มได้ไหม มา โอเค การสลิงเกอร์ไปกันต่อที่ตัวที่สามนะครับผม โอ้โห Witch Cat ไปกันเรื่อยๆอุ้ยตัวสี่ตัวสี่ โอ้โห ซื้อแคท โอเค สองตัวสุดท้าย ขอ Uber เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งจริงๆนะ มา โอ้โห บิชอป ฮะ ตัวสุดท้ายนะ กูขอตัวนี้ให้เป็น Uber มาหน่อย โอ้โห เรียบร้อย จูราสสิก เฮ้ย แต่คลิปนี้ยังไงครับ happy ไหม happy กูได้ Uber เพิ่มหนึ่งตัว โอเค อันนี้ถือว่า happy มากนะฮะ เออ ไม่ได้แย่เลย เฮ้ย ก็ถือว่าได้ตัวละครที่ใช้งานได้นะครับผม ตัวเมื่อกี้คือตัวละครโคตรดี คนใช้เยอะด้วยนะ ตีเอเลี่ยนวะแม่ง สงสัยอยากให้ผมไปเล่นด่าน space อย่างเงี้ยนะแม่งได้แต่ตัวละครตีเอเลี่ยนเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยมีแต่ตัวตีเอเลี่ยนเนี่ยคือแบบโอ้เจ้าเอเลี่ยนนั้นทั้งนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็ไปเล่นเพิ่มนะครับ หลังจากนี้ก็จะพยายามเก็บ cat food ให้ได้มากๆนะ ถ้าท่านผู้ชมถามผมว่าวิธีไหนได้ cat food เร็วที่สุดก็ ง่ายๆเลยก็คือเติม Battle Cat Card Club เนี่ย ถ้า buy Go Pass ก็ได้ cat food หกร้อยเลยนะครับผมตอนหนึ่งตัวตอนหนึ่งบัตรเนี่ย คือยังไงก็คุ้มอ่ะ อันเนี้ย และได้ speed up unlimited ด้วย คือถ้าซื้อนี้ทุกเดือนนะครับผมบอกเลยเลยนะครับว่าได้ cat food อย่างเยอะนะครับผมวิธีหา cat food ง่ายๆเนาะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าอยากหา cat food ก็ไปเล่นด่านอีเวนต์ด่านเนื้อเรื่องทำ quest อะไรอย่างนี้ก็ได้ cat food เพิ่มนะครับผม ก็ประมาณนี้ที่ผมแนะนำได้นะครับ ไว้คราวหน้าตู้ Epic Fest UBERFEST เดี๋ยวเราเจอกันต่อนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ